ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍดี มื้อนี้เองข้อยจะนำพาทุกคนมาเที่ยวหรือว่ามาชมภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาดเช้าม้อนั่นเองเนาะ อ่า มื้อนี้ข้อยจะพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศการค้าขายของพ่อค้าชาวขายนำกันอยู่ที่ตลาดเช้าม้อเนาะ บริเวณที่ข้อยยืนอยู่นี่ก็จะเป็นทางด้านข้างหรือว่าทางด้านหน้าบนลานจอดรถเนาะ อ่า ที่ทุกคนเห็นอยู่หั่นเป็นสังกะสี อ่า แอ้มหั่นก็คือจะเป็น อ่า ตลาดเช้าตัวเก่าเนาะ ปัจจุบันนี้เพิ่นก็ก็มีการทุบม้างเพื่อจะสร้างอาคารใหม่ขึ้นมาแทนเนาะ ส่วนที่ทุกคนเห็นเป็นตึกอาคารตัวที่สูง อ่า ห้าชั้นตัวนี้ก็จะเป็นอาคารตัวใหม่เนาะ แต่ว่าใหม่บ่ปัจจุบันนี้มันก็บ่ใหม่แล้วมันก็เก่าแล้วก็ถือว่าเป็นอาคารใหม่อยู่เนาะ เพราะว่าบ่แม่นอาคารเก่าคือตัวนั้น <laughs> อ่ะ ตลาดเช้าม้อก็ตั้งอยู่ที่บริเวณถนนล้านช้างเนาะ ก็คือถนนที่เราจะไปหอคำหรือว่าจะไปประตูไซนั่นแหละก็ อืม ถ้าว่าก็เป็นตลาดหนึ่งเนาะที่เป็นตลาดหลักๆเลยของ อ่า เวียงจันทน์เลยเนาะ คันว่าไปตลาดเช้า ตลาดเช้าไผก็จะรู้จักเลย คันว่าตลาดเช้าก็อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นี่แหละเนาะ นี่ ตัวนี้ก็เป็นอีก อ่า ตึกตัวนึงเนาะ มันจะมีอยู่สองตึกเนาะ ตัวนี้จะเป็นตึกด้านข้างของอีกตึกตัวนึง ตัวนี้จะเป็นตึกอาคารห้าชั้นเนาะ เดี๋ยวข้อยจะพาทุกคนไปเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ในตึกตัวนี้กันก่อนเนาะ แล้วจึงข้ามไปอีกตึกตัวนึงเนาะ นี่จะเป็นทางด้านหน้าเนาะ จะเป็นตึกอาคารสีเขียว สีเขียวออกเขียวหัวเป็ดเนาะ กลืนๆกลมๆน้อยๆนึงเนาะ เพิ่นก็เปิดตั้งแต่ในช่วงเช้าๆกับประมาณแปดโมงเก้าโมงไปจนฮอดช่วงเย็นๆก็สามโมงเพิ่นก็ปิดแล้วเนาะ นี่อืม ข้อยก็สิพาทุกคนย่างเข้าไปเนาะ เดี๋ยวย่างเข้าไปบ่อนอันรถใหญ่เข้าหั้นเนาะ มันจะเป็นทางเข้า คลิปวิดีโอที่ข้อยมาถ่ายนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศล่าสุดเลยเด้อทุกคน ล่าสุดตอนนี้เลยแหละ นี่เมื่อเราแนมเข้ามาก็จะเห็นเลยว่ามีป้ายสีตัวหนังสือสีคำใหญ่ๆแบบนี้เห็นเลยว่าตลาดเช้า จะเป็นทางด้านเข้า ถ้าว่าเรารถจักรมาก็จะไปจอดบน อ่า ทางก้ำขวามือนี่เนาะ ถ้ารถใหญ่ก็ไปจอดลานทางด้านหน้า หรือว่าขึ้นไปจอดอยู่ตึกอีกตัวหนึ่งทางก้ำขวามือนี่จะเป็นบ่อนจอดรถ บริเวณทางที่ทุกคนเห็นนี่ก็เพิ่นจะขายประเภทขนมข้าวต้มหมากไหม้เนาะ ก็จะอยู่ทางนี้ ຈະເປັນໝາກໄມ້ ເຂົ້າຕົ້ມ ຂະໜົມ ເພິ່ນຈະຂາຍຢູ່ແຖວນີ້ ແຊບເດ້ ແຊບ ຂ້ອຍກໍຊື້ກິນຢູ່ເນາະ ນີ້ກໍຈະເປັນຮ້ານມິນິໂຊ ຮ້ານຂາຍສິນຄ້າຫຼາກຫຼາຍຊະນິດເລີຍ ທີ່ຂາດບໍ່ໄດ້ເນາະ ນັ້ນກໍຄືຕູ້ ເອ ທີ ເອັມ ດຽວຂ້ອຍຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງຢູ່ໃນອ່າສ່ວນຂອງຊັ້ນໃຕ້ດິນກັນເນາະ ມັນຈະມີຢູ່ອັນຫ້າຊັ້ນເນາະ ຊັ້ນສອງ ຊັ້ນສາມຈະເປັນຂາຍຄຳນັ້ນເອງ ເມື່ອເຮົາຍ່າງເຂົ້າມາແລ້ວກໍຈະເຫັນພາບບັນຍາກາດແບບນີ້ ທາງດ້ານໜ້າກໍຈະຂາຍສິນຄ້າຫຼາກຫຼາຍ ເປັນກະເປົາ ກະເປົາເດີນທາງ ກະເປົາຫ້ອຍຊອກ ກະເປົາໃສ່ເອກະສານ ກະເປົາໃສ່ປຶ້ມ ໂອ້ຍ ຫຼາກຫຼາຍກະເປົາເນາະທຸກຄົນ ເລືອກກັນຈົນບໍ່ຫວັ່ນບໍ່ໄຫວພຸ້ນແຫຼະເນາະ ນີ້ ສິນຄ້າມີຫຼາກຫຼາຍ ເກີບ ເສື້ອຜ້າ ເອົາງ່າຍໆຄືສາລະພັດສິນຄ້າ ສາລະພັດແນວເນາະ ແລ້ວແຕ່ວ່າເຮົາຈະເລືອກຈະຊື້ສິນຄ້າແບບໃດຕາມຄວາມເໝາະສົມຂອງເຮົາເລີຍ ເລື່ອງລາຄາເນາະ ມັນກໍຖາມວ່າຖືກບໍ່ແພງບໍ່ ມັນກໍຂຶ້ນກັບຄຸນນະພາບ ແລ້ວກໍຂຶ້ນກັບຕົວສິນຄ້ານຳເນາະ ສ່ວນທາງໂຊນນີ້ກໍເພິ່ນຈະຂາຍເປັນອ່າແພເປັນແພແພກ້ອເນາະ ກໍຄືແພຕົວນີ້ຈະເຮົາຈະຊື້ເອົາເປັນແບບວ່າແທກເປັນແມັດ ເຂົາເຈົ້າຈະຂາຍເປັນແມັດເນາະ ມີຫຼາກສີໃຫ້ເຮົາເລືອກເລີຍ ສ່ວນຫຼາຍແລ້ວເພິ່ນຈະຄົນທີ່ຕ່ຳຜ້າຕ່ຳໄໝເນາະ ຕັດເສື້ອໄໝ ຕັດອ່າສິ້ນໄໝກໍຈະມາຊື້ເອົາຢູ່ນີ້ສ່ວນຫຼາຍເລີຍ ຫຼືວ່າຄົບຄັນເລີຍເນາະ ຂ້ອຍກໍເຄີຍໄດ້ມາຊື້ກັບຫຼານສາວເທື່ອໜຶ່ງຢູ່ຕະຫຼາດນີ້ ເອົາໄປຕັດເສື້ອໄໝ ຕັດສິ້ນ ຄືນີ້ເນາະ ຈະຕັດສິ້ນແບບນີ້ເນາະ ສິ້ນຄືທຸກຄົນເຫັນນີ້ ເສື້ອເປັນສິ້ນຊຸດໄໝແບບນີ້ເນາະ ແພຫວ່າງກີ້ນີ້ເປັນແພກໍ ເຮົາກໍເອົາມາເຮັດແບບນີ້ ຈາກການທີ່ຂ້ອຍໄດ້ຖາມເນາະ ຖາມອ່າພໍ່ຄ້າເພິ່ນຜູ້ໜຶ່ງເນາະ ເພິ່ນເວົ້າໃຫ້ຟັງວ່າ ຖ້າຖາມວ່າເປັນແນວໃດຄ້າຂາຍຢູ່ໃນຊ່ວງນີ້ ເພິ່ນກໍເວົ້າວ່າກໍພໍໄດ້ຂາຍຢູ່ເນາະ ອັນບ່າວ ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ຂາຍດີປານໃດຄືແຕ່ເກົ່າ ເພິ່ນວ່າ ມີແຕ່ກໍມີແຕ່ຄົນລາວນຳກັນມາຊື້ເພິ່ນວ່າ ອ່າ ດຽວຂ້ອຍຈະຍ່າງກັບອອກໄປເນາະ ຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງອີກມຸມໜຶ່ງ ກໍຄືຈະເປັນຕົວຕຶກດ້ານຂ້າງ ບ່ອນທີ່ອັນທາງກ້ຳຂວາມືບ່ອນເຮົາຍ່າງມາເມື່ອກີ້ນີ້ເນາະ ຂ້ອຍກໍໄດ້ອອກຈາກຕຶກເມື່ອກີ້ນີ້ມາແລ້ວ ก็สิย่างไปอีกตึกหนึ่ง ตึกตัวนี้เนาะ นี่นี่ก็จะเป็น ถ้าว่าเราเอารถมาแล้วข้างหน้ามันบ่อนจอดเต็มเนาะ ก็สามารถเอามาจอดได้อยู่บ่อนนี้เนาะ นี่จะเป็นทางขึ้นเนาะ จะเป็นลานจอดรถอยู่ด้านดาดฟ้าเลย ทางด้านเข้าตัวนี้ก็จะนี่จะมีขายเป็นพันยอเป็นแหนมเมืองเป็นข้าวต้มข้าวต้มมีหลากหลายเนาะ ราคาก็พอฟังบ่ว่าบ่ถูกบ่แพง เข้ามาในส่วนนี้ก็จะคือคือกันกับบ่อนเมื่อกี้นี่แหละเนาะ ก็จะเห็นขายประเภทปึ้ม บิกสอ เออปึ้มเป็นของที่ระลึกต่างๆ เสื้อผ้าหน้าแพรก็คล้ายๆคือกันเนาะ เกิบกระเป๋าถูกแพงก็แล้วตามแต่คุณภาพตามแต่ชนิดตามแต่ประเภทของสินค้าถูกต่อรองกันได้ ราคากันเองเพิ่นว่า <laughs> หลายๆคนเนาะที่มาเที่ยวลาวก็จะพลาดบ่ได้เนาะ อาจจะมาย่างลิ้นก็ได้เราอาจจะบ่ซื้อสินค้าเนาะ อาจจะมาย่างชมเบิ่งสินค้าภายในตลาดเช้าแห่งนี้ก็ได้คือกันเนาะ ตัวนี้เราก็สามารถย่างซอดออกไปได้อีกมุมอีกด้านหนึ่งของตลาดเลยก็คือจะเป็นทางด้านหลังเนาะ ก็จะซอดเห็นอันเป็นสี่แยกอ่าสี่แยกไฟแดงตลาดเช้าทางด้านอันของอันเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ได้คือกันเนาะเฮาคาว่าข้อยย่างไปซื้อนี่ เดี๋ยวข้อยจะย่างไปซื้อเนาะออกพุ่นเลยบาดเดียวเลยเนาะ แต่บ่อนนี้จะมีขายประเภทสินค้าอิเล็กทรอนิกส์แน่เนาะก็เป็นประเภทโทรศัพท์ มีสินค้าตัวหนึ่งที่ข้อยอยากได้อยู่ร้านนี้เนาะ แต่ก็บ่ได้ซื้อนะ เงินบ่ถึงเพิ่น กระเป๋าน้ำหอมโมง
ไว้เยื่องแล้วมัน คันคันว่าเยื่องหลายแล้วมันตาย
นี่ก็เขาจะเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมเนาะอ่านอยู่ที่ตัวตลาดเช้าหม้อแห่งนี้เนาะก็เก็บภาพบรรยากาศแบบนี้มาฝากมาต้อนนำกันทุกคนเนาะ มาอัปเดตให้ทุกคนได้อ่าได้ฮู้ได้เบิ่งนำกันว่าปัจจุบันนี้เป็นแนวใดอยู่ในตลาดแห่งนี้ และยังมีอีกหลายบ่อนอีกเนาะที่ข้อยจะพาทุกคนไป อันนี้ก็เป็นเพียงแต่อีกจุดหนึ่งเท่านั้นเองเนาะก็คืออยู่ที่ตลาดเช้าหม้อเด้อ เป็นตลาดอ่าหลักๆเลยเนาะทำอิฐเลยแหละเนาะ นี่ก็จะเป็นทางด้านส่วนทางด้านหลังเนาะผู้ใดที่จะมาแปลงโมงมาซ่อมโมงก็จะมาทางด้านนี้เนาะมาตีเงินตีคำมาต่อใส่คอนี่เพิ่นนี่ก็คือเป็นบอนที่ต่อใส่คอตีเงินตีคำก็อยู่ด้านนี้เนาะนี่ทางด้านนี้จะเป็นทางด้านหลังเนาะค่อยจะขอเอื้อนว่าทางด้านหลังซะเพราะว่าเมื่อกี้เขาเข้ามาทางด้านหน้าเนาะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านหลังนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศแบบนี้เนาะจะเป็นส่วนแบบนี้เองสายฟืนสายไฟก็อายุอาญะอยู่เนาะก็คือว่าแหละเนาะเฮาก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องการพัฒนาเนาะนี่ทางด้านนั้นก็จะเป็นตึกที่เพิ่นสร้างใหม่เนาะทางด้านอ่าที่ทุกคนเห็นทางนั้นจะเป็นทางของภาคอ่าส่วนของ Vientiane เซ็นเตอร์กันเดี๋ยวจะพาอ่าย่างกลับไปเบิ่งทางด้านข้างเนาะจะพาทุกคนไปเบิ่งอีกทางด้านข้างคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวค่อยจะพาทุกคนไปย่างห้างในลาวเนาะแต่ข้อยยังบ่บอกเทื่อเนาะว่าจะเป็นห้างห้างตัวใดเนาะเดี๋ยวฮุบไว้ก่อนเนาะเอาไว้ติดตามค่อยเอาไว้เนาะไว้คลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวค่อยพาไปอีกอีกสถานที่หนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสี่แยกไฟแดงอ่ะตลาดเช้าถ้าเราแยกไปชื่อนี่ก็จะไปคูเวียงออก Vientiane เซ็นเตอร์อ่าออกเป็นออกไปห้างตัวเปิดใหม่อ่าถ้าไปชื่อก็จะไปตัวนี้ออกของหมอเนาะหมอหมอสดถ้าย่างกลับข่อยสิย่างกลับไปทางด้านนี้เนาะก็จะออกอ่าอ่าถนนนั้นล้านช้างคือเก่าเนาะตัวนี้จะเป็นทางด้านข้างตึกของอ่าตลาดเช้าหม้อเนาะการสัญจรก็บ่ติดขัดเนาะบ่ติดขัดล่ะช่วงนี้น่ะช่วงอ่าโมงอ่าสิบโมง สิบเอ็ดโมงนี่จะบ่ติดนอกจากว่าสิบสองโมงนี่จะเริ่มแล้วเนาะสิบสองโมงนี่จะเป็นช่วงตอนที่อ่าหลายคนเลิกการกันออกไปกินข้าวกินน้ำกันแล้วก็ฮอดตอนหนึ่งโมงครึ่งนี่จะติดคือกันเนาะบ่ายๆไปหน่อยนึงก็จะบ่ติดแล้วจะไปติดอีกรถจะไปติดอีกในตอนสามตอนสามโมงครึ่งเนาะหรือว่าสิบห้าโมงครึ่งจนไปฮอดสิบหกโมงอ่าสิบหกโมง สิบแปดโมงนี่รถก็จะติดขัดเนาะเป็นโมงของหลายๆคนเลิกเวียกเลิกการกัน นี่ก็ตึกอ่าอาคารสีส้มๆอะเนาะที่คนเห็นนั่นก็จะเป็น บริษัทอ่ารัฐวิสาหกิจไปรษณีย์ลาวเนาะนี่ฝากเครื่องฝากของไปต่างประเทศก็จะมาฝากอยู่ที่รัฐวิสาหกิจไปรษณีย์ลาวนี่เป็นสำนักงานใหญ่เพิ่นตั้งอยู่นี่เนาะอยู่ข้างๆกับตลาดเช้าหม้อนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็นำพาทุกคนเนาะมาชมภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาดเช้าหม้อนำกันเนาะว่าปี สองพันยี่สิบ เนาะเออหรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองว่าเป็นแนวใดภาพบรรยากาศล่าสุดเนาะหากว่าผู้ใดเนาะหรือว่าท่านใดได้เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจค่อยแหน่เด้ออย่าลืมกดหัวใจให้แด่กดไลค์แล้วก็เพื่อบ่พลาดในการรับชมคลิปวิดีโออื่นๆที่ค่อยลงใหม่ๆเนาะก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหมากกระดิ่งเอาไว้เนาะเวลาค่อยลงคลิปแล้วมันจะได้แจ้งเตือนเนาะอ่าขอบใจหลายๆเด้อที่ทุกคนเสียสละเวลาเข้ามาติดตามและรับชมขอขอบใจเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอขอบใจ